สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตอรี่มีเรื่องเล่ากันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปสู่หนึ่งในคดีสะเทือนขวัญที่สุดของญี่ปุ่น เรื่องราวของ Junko Furuta เด็กสาวมัธยมที่ชีวิตถูกเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องจริงที่โหดร้ายเกินกว่าจินตนาการ และถูกจดจำในประวัติศาสตร์ ในฐานะ สี่สิบ วันนรกที่โลกไม่อาจลืม แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในวันนี้ เหมือนเดิมอีกเช่นเคย ถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องลี้ลับ สยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสตอรี่มีเรื่องเล่าของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความลับที่ผมจะพาคุณไปค้นหากำลังใจเล็กๆของคุณ คือพลังสำคัญในการทำคลิปของผมต่อไปครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าครับผม วันนี้มาในเรื่องที่มีชื่อว่า สี่สิบ วันนรก คดีฆาตกรรมโหดที่สุดในญี่ปุ่น เรื่องจริงของ Junko Furuta ตอนที่ หนึ่ง ประวัติและภูมิหลังของ Junko Furuta Junko Furuta Junko Furuta เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เมืองมิซาโตะ จังหวัดไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น เธอเติบโตในครอบครัวเรียบง่าย อาศัยอยู่กับพ่อแม่ พี่ชายและน้องชาย รวมเป็นครอบครัว ห้า คน บรรยากาศชานเมืองของมิซาโตะในปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คือเมืองนอนของคนทำงานที่เดินทางเข้าโตเกียว รายล้อมด้วยบ้านจัดสรร ถนนย่านพักอาศัย และสวนสาธารณะเล็กๆ ที่ชาวเมืองคุ้นเคยกันดี ฟูรุตะเป็นเด็กสาวมุ่งมั่น ใส่ใจการเรียน สุภาพ และเป็นที่รักของเพื่อนๆ และคุณครู เธอมีผลการเรียนดีและขาดเรียนน้อยมาก จนมักถูกยกเป็นตัวอย่างของนักเรียนสายกตัญญูและมีวินัย ในโรงเรียนมัธยมปลายยาชิโอะมินามิ ยาชิโอะมินามิ ซึ่งเธอกำลังจะสำเร็จการศึกษาในปีนั้นเอง นอกห้องเรียน จุนโกะตั้งเป้าหมายชีวิตไว้อย่างชัดเจน เธอรับงานพิเศษตั้งแต่เดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในโรงงานขึ้นรูปพลาสติก เก็บออมเงินสำหรับทริปหลังเรียนจบ และยังได้รับข้อเสนอให้ทำงานต่อในร้านอิเล็กทรอนิกส์หลังสำเร็จการศึกษา ความขยันและความรับผิดชอบทำให้เธอเป็นเหมือนลูกสาวบ้านใกล้เรือนเคียง ในสายตาคนรอบตัว ขณะเดียวกัน เพื่อนสนิทเล่าว่า เธอฝันอยากเป็นไอดอลนักร้อง แม้จะยังเก็บความฝันนั้นไว้เงียบๆ ในสมุดบันทึก มากกว่าจะพูดโอ้อวดกับใคร ความตั้งใจอันอ่อนโยนนี้ สะท้อนบุคลิกของเธอ จริงจังแต่ไม่แข็งกร้าว มุ่งมั่นแต่ถ่อมตน ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คือช่วงฟองสบู่เศรษฐกิจของญี่ปุ่น เมืองรอบโตเกียวขยายตัวรวดเร็ว เส้นทางรถไฟเชื่อมชานเมืองสู่ตัวเมือง ทำให้ชีวิตของนักเรียนมัธยมอย่างจุนโกะเป็นจังหวะซ้ำๆ ระหว่างบ้าน โรงเรียนและงานพิเศษ ทว่าภายใต้ภาพเมืองที่ปลอดภัย ก็มีด้านมืดของเยาวชนที่ถลายเข้าสู่อาชญากรรม และกลุ่มอันธพาล เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ทำให้สังคมญี่ปุ่นต้องหันกลับมาตั้งคำถามต่อกฎหมายเยาวชน และบทบาทสื่ออย่างไม่เคยเป็นมากก่อน แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเหตุการณ์อันโหดร้าย ซีรีส์นี้ขอพาคุณรู้จักตัวตนของเหยื่อให้ชัดที่สุด เด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ที่กำลังจะย่างก้าวสู่ชีวิตผู้ใหญ่ด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความฝันธรรมดาที่งดงาม ซึ่งยิ่งทำให้โศกนาฏกรรมในภายหลัง สั่นสะเทือนผู้คนทั้งประเทศมากขึ้นไปอีก และนี่คือจุดตั้งต้นของเรื่องจริงที่ทั้งประเทศจดจำ กรณีนักเรียนหญิงถูกฝังคอนกรีต ที่กลายเป็นบาดแผลทางสังคมของญี่ปุ่นยุคหลังสงคราม เราจะค่อยๆ ไล่เรียงสิ้นเวลาอย่างระมัดระวัง เพื่อให้เห็นทั้งชีวิต ความฝัน และบริบทที่รายล้อม Junko ก่อนเหตุการณ์อันมืดมนจะเริ่มขึ้นในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งท้ายที่สุดนำไปสู่การจับกุม และการสืบสวนที่สะเทือนหัวใจผู้คนทั่วโลกในเวลาต่อมา และนี่คือจุดตั้งต้นของเรื่องจริงที่ทั้งประเทศ กรณีนักเรียนหญิงถูกฝังคอนกรีต ที่กลายเป็นบาดแผลทางสังคมของญี่ปุ่นยุคหลังสงคราม ตอนที่ สอง วันสุดท้ายก่อนหายตัวไป วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คศ หนึ่งเก้าแปดแปด Junko Furuta วัย สิบเจ็ด ปี ใช้ชีวิตเหมือนวันธรรมดาทั่วไป ในเมืองมิซาโตะ จังหวัดไซตามะ ช่วงเช้า เธอไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายยาชิโอะมินามิเหมือนทุกวัน ด้วยผลการเรียนที่ดีและความมุ่งมั่น เธอมักนั่งแถวหน้า ฟังครูสอนอย่างตั้งใจ วันนั้นบรรยากาศในโรงเรียนเป็นเพียงอีกหนึ่งวันของฤดูใบไม้ร่วง แสงแดดอุ่นๆส่องผ่านหน้าต่าง แต่ในความจริงแล้วมันกลับกลายเป็นวันที่ไม่มีใครคาดคิด ว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เธอได้อยู่ในโลกภายนอกอย่างอิสระ หลังเลิกเรียน Junko ไม่ได้ตรงกลับบ้านทันที เธอเลือกไปทำงานพิเศษที่โรงงานขึ้นรูปพลาสติกใกล้บ้าน งานนี้คือแผนการเก็บเงินที่เธอทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่ออนาคต การเลิกงานในตอนเย็นทำให้เธอมักกลับบ้านช้ากว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเสมอ วันนั้นก็เช่นกัน เธอออกจากโรงงานในเวลาประมาณหัวค่ำพร้อมกระเป๋าเล็กๆ ใส่สมุดบันทึกและของใช้ส่วนตัว สิ่งที่น่าสะเทือนใจคือ ก่อนกลับบ้าน เธอได้โทรศัพท์บอกเพื่อนสนิทว่า คืนนี้จะกลับไปพักผ่อนไม่ไปเที่ยวไหน น้ำเสียงปกติและเป็นกันเองนั้น กลายเป็นคำพูดสุดท้ายที่เพื่อนๆได้ยินจากเธอ ไม่มีใครคาดคิดว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เธอจะถูกล่อลวงและหายตัวไปจากถนนสายเล็กๆ ในย่านที่เคยปลอดภัยที่สุดสำหรับเธอ มีรายงานภายหลังว่า ช่วงค่ำวันนั้น Junko ขี่จักรยานกลับบ้านเพียงลำพัง ถนนระหว่างทางคือย่านชานเมืองที่คุ้นเคย ต้นไม้เรียงราย สะพานข้ามคลอง และบ้านคนสองข้างทาง เธอคงคิดไม่ถึงว่าการเดินทางระยะสั้นไม่กี่กิโลเมตร จะนำไปสู่โศกนาฏกรรมอันโหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อาชญากรรมญี่ปุ่น และยิ่งน่าเศร้า เพราะนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เป็นการวางแผนลวงเหยื่อโดยกลุ่มวัยรุ่นที่เธอไม่รู้จักมากก่อนเลย ค่ำคืนนั้นคือเส้นแบ่งของชีวิต จากเด็กสาวที่ตั้งใจเรียน ทำงานเก็บเงินเพื่ออนาคต กลับถูกตัดขาดออกจากทุกสิ่งที่เธอฝันไว้ โดยไม่ทันตั้งตัว ซีรีส์นี้จึงไม่ได้เล่าเพียงเรื่องอาชญากรรม แต่คือการรำลึกถึงวันสุดท้ายที่ใครหลายคนยังจดจำได้ วันที่เธอยังยิ้มและยังคงเป็นนักเรียนหญิงธรรมดา ก่อนจะกลายเป็นเหยื่อของคดีสะเทือนขวัญ ตอนที่ สาม การลวงเหยื่อและการถูกจับตัว คืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมอันยาวนาน และโหดร้ายที่โลกต้องจดจำ Junko Furuta กำลังปั่นจักรยานกลับบ้านตามทางเดิมที่เธอใช้ทุกวัน เส้นทางนั้นคุ้นเคย เป็นถนนเลียบคลองที่มีไฟถนนสลัวสลัวๆและบ้านพักอาศัยสองข้างทาง ทว่าคืนนี้กลับมีบางอย่างที่ต่างออกไป มีเงาของกลุ่มวัยรุ่นซ่อนตัวรออยู่ ผู้นำเหตุการณ์ครั้งนี้คือฮิโรชิ มิยาโนะวัย สิบแปด ปี สมาชิกแก๊งยากุซ่ารุ่นเยาว์ เขากับเพื่อนร่วมแก๊งอีก สาม คน วางแผนล่วงหน้าเพื่อหาสาวมาเป็นเหยื่อของความใคร่และอำนาจ พวกเขาเลือกเป้าหมายแบบสุ่ม และโชคร้ายที่จุนโกะซึ่งขี่จักรยานเพียงลำพังกลับบ้านในคืนนั้น ตกเป็นเป้าหมายโดยไม่รู้ตัว มิยาโนะใช้กลอุบายแสร้งเป็นเพื่อนบ้านที่บังเอิญผ่านมา เขาเดินเข้ามาปะหน้าอย่างตั้งใจ ก่อนจะเตะจักรยานของเธอให้ล้มลง ทำทีเป็นสุภาพบุรุษเสนอตัวช่วยเหลือ ขณะเดียวกันเพื่อนในแก๊งอีกคนก็โผล่มาสมทบ ทำให้บรรยากาศยิ่งชวนให้หลงเชื่อ ว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ที่มีคนใจดีพร้อมช่วยเหลือเด็กสาวผู้ตกใจ แต่เบื้องหลังแล้วนี่คือแผนการลวงอย่างรัดกุม เมื่อจุนโกะยอมให้มิยาโนะพาเดินไปส่งบ้าน เขากลับพาเธอออกนอกเส้นทาง ตรงไปยังบ้านร้างที่ถูกใช้เป็นจุดนัดพบของแก๊งอันธพาล ในจังหวะที่เธอเริ่มเอะใจ กลุ่มเพื่อนอีกสามคนก็ปรากฏตัวปิดทางหนี ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเหนือความคาดหมาย เธอพยายามขัดขืน แต่ไม่อาจต่อสู้กับวัยรุ่นชายทั้งสี่ที่มีกำลังมากกว่า และเต็มไปด้วยเจตนามุ่งร้าย จากการสอบสวนภายหลัง พบว่าพวกเขาอาศัยความสัมพันธ์กับยากุซ่า เพื่อข่มขู่ไม่ให้จุนโกะร้องขอความช่วยเหลือ มิยาโนะกระซิบคำเตือนโหดเหี้ยมว่า หากเธอคิดจะหนีหรือแจ้งตำรวจ ครอบครัวของเธอจะถูกทำร้ายทันที ความกลัวต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพ่อแม่และพี่น้องทำให้เธอจำใจเงียบ และตกอยู่ในอำนาจของพวกเขา การลวงเหยื่อครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการใช้กำลัง แต่คือการเล่นกับความไว้ใจ และความหวาดกลัว เป็นการปิดกั้นทุกทางเลือกของเหยื่อ จุนโกะถูกบังคับพายังบ้านของหนึ่งในผู้ก่อเหตุ ซึ่งต่อมากลายเป็นสถานที่กักขังนานกว่า สี่สิบ วัน ที่เธอต้องเผชิญกับความทรมานเกินกว่ามนุษย์คนหนึ่งจะทนไหว ในสายตาชาวเมือง วันนั้นไม่มีใครรู้ว่าเด็กสาวผู้ขยันตั้งใจเรียน ได้หายตัวไปท่ามกลางถนนอันเงียบสงัด ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีการแจ้งเหตุฉุกเฉิน เพียงความเงียบอันเย็นเยียบ ที่กลืนร่างเธอเข้าสู่เงามืดของอาชญากรรม ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น การกักขังในบ้านของผู้ก่อเหตุ หลังจากถูกล่อลวงและพาออกนอกเส้นทาง Junko Furuta ถูกนำตัวมายังบ้านของโยโกยามะ หนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุ ในย่านอายาเซะ ชานกรุงโตเกียว บ้านหลังนี้เป็นเพียงบ้านธรรมดาสองชั้นของครอบครัว แต่กลับถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสถานกักขังนรก ที่ปิดตายความหวังของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ภายนอกดูเหมือนบ้านคนทั่วไป มีหน้าต่าง ม่าน และเสียงผู้คนตามปกติ จนเพื่อนบ้านแทบไม่ทันสังเกตเลยว่า เบื้องหลังนั้นกำลังเกิดอาชญากรรมอันสะเทือนใจ ในช่วงแรก จุนโกะยังคงเชื่อว่า หากเธอให้ความร่วมมืออาจจะถูกปล่อยตัวกลับบ้าน แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ แก๊งวัยรุ่นทั้ง สี่ คนไม่มีความตั้งใจจะปล่อยเธอออกไปตั้งแต่ต้น พวกเขาปกปิดเรื่องการหายตัวไปของเธอ ด้วยการบังคับให้โทรศัพท์ไปบอกพ่อแม่ว่า ปลอดภัยกำลังพักอยู่กับเพื่อน เสียงทางโทรศัพท์อาจทำให้ครอบครัวโล่งใจชั่วครู่ แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงการสร้างกรอบป้องกันให้กับผู้ก่อเหตุไม่ให้ถูกสงสัย การกักขังในบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว จุนโกะถูกจับขังในห้องเล็กๆ ที่แทบไม่มีที่ไปไหน หน้าต่างปิดมิดชิด เธอไม่สามารถมองออกไปเห็นโลกภายนอกได้อีก สิ่งที่ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายคือ ครอบครัวของเจ้าของบ้านเองก็รู้เรื่อง แต่กลับเลือกที่จะปิดตาและปาก ปล่อยให้โศกนาฏกรรมดำเนินไปอย่างเงียบงัน นี่คือหนึ่งในจุดที่ทำให้สังคมญี่ปุ่นตั้งคำถามอย่างหนักภายหลัง ว่าทำไมผู้ใหญ่รอบข้างถึงนิ่งเฉยต่อสิ่งที่เห็น คืนแรกของการกักขัง จุนโกะเริ่มตระหนักว่าความฝันในชีวิตของเธออาจไม่มีวันได้สัมผัสอีกต่อไป เธอถูกตัดขาดจากโรงเรียน เพื่อนๆ และครอบครัวที่รัก การได้กลับบ้าน การได้เรียนต่อ หรือแม้แต่ความสุขธรรมดาเล็กๆ อย่างการนั่งกินข้าวกับครอบครัว ล้วนถูกพรากไปเพียงเพราะความโหดร้ายของคนไม่กี่คนที่เห็นเธอเป็นเพียงวัตถุสนองตัณหา ทุกนาทีที่ผ่านไปในบ้านอายาเซะคือความกดดันที่บีบคั้นหัวใจ และคือจุดเริ่มต้นของการทรมานที่ยาวนานถึง สี่สิบ วัน เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพียงบันทึกการก่ออาชญากรรม แต่เป็นภาพสะท้อนของความมืดมนในจิตใจมนุษย์ที่สังคมไม่อาจลืมเลือน การกักขังในบ้านซึ่งดูปกติจากภายนอก จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของคุกเงียบที่จุนโกะไม่เคยหนีพ้น
ตอน สี่สิบ วันแห่งความทรมาน การถูกกักขังของ Junko Furuta ไม่ใช่เพียงแค่การถูกขังให้อยู่ในพื้นที่จำกัด แต่คือการกดขี่และทรมานที่ยืดเยื้อนานถึง สี่สิบ วันเต็มๆ ช่วงเวลาที่เธอต้องเผชิญในบ้านอายาเซะคือสิ่งที่ไม่มีใครควรประสบในชีวิตมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น ทุกทรมานเหล่านี้กลับถูกซ่อนเร้นอยู่หลังกำแพงบ้านธรรมดา ที่ภายนอกดูเงียบสงบเหมือนบ้านคนทั่วไป ในช่วงวันแรก ๆ ของการกักขัง Junko ยังพยายามรักษาความหวัง เธอเชื่อว่าอาจมีโอกาสที่ผู้ก่อเหตุจะใจอ่อนและปล่อยตัว หรืออย่างน้อยใครบางคนอาจสังเกตเห็นความผิดปกติและเข้ามาช่วย แต่ทุกวันเวลาที่ผ่านไปกลับทำให้ความหวังนั้นเลือนรางลงอย่างรวดเร็ว แก๊งวัยรุ่นทั้ง สี่ ใช้ความเป็นอันธพาลและสายสัมพันธ์กับยากูซ่าในการข่มขู่ ไม่เพียงแต่ห้ามหนี แต่ยังบังคับให้เธอทำตามความต้องการทุกประการ Junko ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เธอไม่สามารถกลับไปเรียนที่โรงเรียนได้อีก และทุกครั้งที่คิดถึงครอบครัว ความเจ็บปวดทางใจยิ่งทวีคูณ การที่ถูกบังคับให้โกหกพ่อแม่ทางโทรศัพท์ เพื่อปิดบังความจริง ยิ่งทำให้เธอรู้สึกผิดและสิ้นหวัง ความกลัวไม่ได้มาจากภัยต่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความกลัวว่าจะนำอันตรายไปสู่ครอบครัวหากขัดขืน ความโหดร้ายของผู้ก่อเหตุได้ไม่หยุดอยู่เพียงการกักขัง พวกเขาเริ่มชักชวนเพื่อนในกลุ่ม และคนรู้จักให้มาร่วมสมรู้ร่วมคิด บ้านหลังนั้นจึงกลายเป็นคุกใต้ดินที่ไม่มีใครมองเห็น แต่กลับมีผู้คนมากหน้าหลายตา แวะเวียนเข้ามาเพื่อร่วมในการกดขี่เด็กสาวผู้ไร้ทางออก ยิ่งเพิ่มความโดดเดี่ยวและความหวาดกลัวในใจของเธอ คืนแล้วคืนเล่า Junko ถูกปล่อยให้จมอยู่ในความมืดและความเงียบของห้องเล็กๆ เธออาจจะยังแอบหวังลึกๆว่า ใครสักคนจะได้ยินเสียงหรือสังเกตความผิดปกติ แต่ไม่มีใครมา ไม่มีสัญญาณจากภายนอกที่จะนำพาเธอกลับสู่ชีวิตเดิม ทุกวันเวลาที่ผ่านไปคือการสูญเสียตัวตน ความฝัน และอนาคตที่เคยรออยู่ข้างหน้า สี่สิบ วันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลข แต่คือสัญลักษณ์ของความโหดร้ายที่ยืดเยื้อ เป็นรอยแผลที่ตอกย้ำว่า ความเงียบของสังคม และความเฉยเมยของผู้คนรอบข้าง ก็สามารถกลายเป็นอีกหนึ่งผู้สมรู้ร่วมคิด ที่ปล่อยให้ความอยุติธรรมดำเนินไปโดยไม่มีใครหยุดยั้ง ตอนที่ หก ความโหดร้ายที่ทวีขึ้น กลางเดือนธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ช่วงเวลาที่ Junko Furuta ถูกกักขังไว้ในบ้านอายาเซะ ได้ก้าวเข้าสู่ระยะที่ความโหดร้ายทวีคูณขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง เด็กสาวผู้เคยสดใส เริ่มสูญเสียพลังใจทีละน้อย เธอไม่เหลือสิทธิ์แม้แต่จะขัดขืนหรือปฏิเสธ เพราะทุกความพยายามในการต่อต้านจะตามมาด้วยการลงโทษที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม ผู้ก่อเหตุทั้ง สี่ และเพื่อนๆของพวกเขาใช้เธอเป็นเสมือนวัตถุที่ถูกแบ่งปันอย่างโหดเหี้ยม สิ่งที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายที่สุด คือความเงียบและการเมินเฉยของคนรอบข้าง ครอบครัวของหนึ่งในผู้ก่อเหตุ รู้ว่ามีเด็กสาวถูกกักอยู่ในบ้าน แต่กลับเลือกที่จะไม่เข้าไปขัดขวาง พวกเขาอ้างความกลัวอิทธิพลของแก๊งยากุซ่าเป็นเหตุผล ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความเงียบนี้คือการปล่อยให้ความโหดร้ายดำเนินไปโดยไม่มีใครหยุดยั้ง Junko จึงติดอยู่ในห้องแคบๆ ที่ทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ
แต่ละวันผ่านด้วยบรรยากาศกดดัน เธอแทบไม่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เสียงหัวเราะ เสียงฝีเท้า และเสียงพูดคุยของเหล่าวัยรุ่น ที่เวียนกันเข้ามาในบ้าน เป็นสัญญาณเตือนของความทรมานครั้งใหม่ Junkoคงนั่งตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ไม่รู้ว่าในคืนนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้าง ความมืดของห้องที่ถูกปิดตายจากโลกภายนอก ยิ่งทำให้เวลายาวนานราวกับไม่มีสิ้นสุด ในจุดนี้ความหวังแทบไม่เหลืออยู่แล้ว แต่เธอยังคงมีแรงใจเพียงเล็กน้อยที่ผูกพันกับครอบครัว ความรักต่อพ่อแม่และน้องชายคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยอมทนอยู่ต่อ โดยไม่คิดทำอะไรที่จะนำภัยร้ายมาสู่คนที่บ้าน จิตใจของเธอถูกกดดันจนถึงขีดสุด แต่ก็ยังพยายามรักษาส่วนเล็กๆ ของความเป็นมนุษย์ไว้ ไม่ให้ดับสูญไปในความมืด สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้สะเทือนใจมากที่สุดคือ ทุกการกระทำโหดร้ายเกิดขึ้นในบ้านที่มีลักษณะเหมือนบ้านคนธรรมดา เพื่อนบ้านเดินผ่านหน้าบ้านทุกวัน เด็กๆเล่นใกล้ถนน แต่ไม่มีใครเอะใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน คือการทำลายชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ความปกติที่ปกปิดความผิดปกตินี้เอง ที่ทำให้คดีนี้ถูกจดจำในฐานะฝันร้ายที่ซ่อนอยู่หลังประตูบ้าน Junkoต้องทนอยู่กับความโหดร้ายในแต่ละวัน โดยไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วย และนี่คือเพียงครึ่งทางของ สี่สิบ วันแห่งนรก ช่วงเวลาที่เหลือยังมีแต่ความมืดมิดรออยู่ข้างหน้า เรื่องราวนี้จึงไม่ใช่โศกนาฏกรรมส่วนบุคคล แต่คือคำถามใหญ่ต่อสังคมญี่ปุ่นว่าทำไมผู้คนรอบข้างถึงเลือกจะเงียบเมื่อเห็นความอยุติธรรมอยู่ตรงหน้า ตอนที่ เจ็ด ร่างกายและจิตใจที่ย่อยยับ เวลาผ่านไปเกินครึ่งของการถูกกักขังในบ้านอายาเซะ Junko Furuta กลายเป็นเหยื่อที่ร่างกายและจิตใจถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง ความโหดร้ายไม่ได้จำกัดอยู่แค่การถูกควบคุม แต่การทำให้เธอสูญเสียศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ทีละน้อย ทุกวันคือการเผชิญหน้ากับการทำร้ายร่างกายที่หนักหน่วงขึ้น ทั้งจากกลุ่มผู้ก่อเหตุหลัก และผู้คนที่ถูกชักชวนให้เข้ามามีส่วนร่วม บันทึกจากการสอบสวนภายหลังเผยว่า Junkoถูกบังคับให้อยู่ในสภาพที่เลวร้ายเกินกว่าจะทนไหว เธอแทบไม่ได้กินอาหารครบถ้วน ถูกบังคับให้อยู่กับเศษขยะ และต้องทนกับสภาพอากาศหนาวเย็นของฤดูหนาวโตเกียว โดยไม่มีเสื้อผ้าที่อบอุ่นพอ ความหนาวกัดกินร่างกาย ควบคู่กับบาดแผลที่สะสมจากการถูกทำร้าย ยิ่งทำให้เธออ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว ความทุกข์ทรมานทางจิตใจยิ่งรุนแรงไม่แพ้กัน Junkoรู้สึกว่าตนเองถูกตัดขาดจากความเป็นมนุษย์ เธอไม่เหลือพื้นที่ปลอดภัย ไม่เหลือเสียงใด ๆ ที่จะปลอบโยนให้เธอรู้ว่ายังมีใครรออยู่ข้างนอก ความรู้สึกผิดที่ต้องโกหกครอบครัวทางโทรศัพท์ในช่วงแรก กลับยิ่งกัดกินใจ เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ และไม่มีใครมาช่วย เธออาจเริ่มคิดว่าตนเองจะไม่มีวันได้กลับไปกอดพ่อแม่ หรือเจอเพื่อนๆอีกเลย เพื่อนบ้านบางคนเคยเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากบ้านหลังนั้น แต่กลับไม่กล้าเข้าไปยุ่ง เพราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องภายในครอบครัว ความเมินเฉยนี้กลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้นความช่วยเหลือทุกทาง แม้เสียงร้องที่พยายามส่งออกไป ก็จมหายไปกับความเงียบของสังคมรอบข้าง แม้จะถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ Junko ยังมีจิตใจที่เข้มแข็งในบางช่วงเวลา มีรายงานว่าเธอพยายามทำตัวให้ไม่สร้างปัญหา เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทำร้ายหนักกว่าเดิม ความอดทนนี้อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยื้อชีวิตไว้ได้นานกว่าที่ใครจะคาดคิด ทว่าทุกการพยายามกลับถูกบดขยี้ด้วยความโหดร้ายที่ทวีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวของ Junko ในช่วงเวลานี้จึงไม่ใช่เพียงการถูกทำร้าย แต่คือการลบเลือนความเป็นมนุษย์ของเธออย่างเป็นระบบ จากเด็กสาวผู้สดใส กลายเป็นเงาที่ถูกกดทับอยู่ใต้ความมืดมิดของความโหดร้าย และนี่คือสิ่งที่ทำให้คดีนี้ถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในอาชญากรรมที่ไร้ความปราณีที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
ตอนที่ แปด การสิ้นหวังและความเงียบของสังคม ยิ่งเวลาผ่านไป ความสิ้นหวังของ Junko Furuta ยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวัน สี่สิบ วันในบ้านอายาเซะไม่เพียงทำลายร่างกายเธอ แต่ยังทำลายความหวังลึกๆ ที่เคยเชื่อว่าจะมีใครสักคนเข้ามาช่วย แม้เธอจะยังคงหายใจอยู่ แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกลบออกจากโลกทีละน้อย โลกภายนอกยังคงดำเนินไปตามปกติ โรงเรียนยังเปิดสอน ผู้คนยังทำงาน และเพื่อนบ้านยังคงใช้ชีวิตในละแวกเดียวกัน แต่ไม่มีใครเอื้อมมือเข้ามาในความมืดที่เธอกำลังจมอยู่ ความเงียบของสังคมคือปัจจัยที่ทำให้โศกนาฏกรรมนี้ดำเนินไปได้อย่างยาวนาน ครอบครัวของผู้ก่อเหตุเองรู้ความจริง แต่เลือกปิดตา เพราะกลัวการแก้แค้นจากยากุซ่า เพื่อนบ้านบางคนเคยได้ยินเสียงกรีดร้องหรือเสียงผิดปกติ แต่กลับตีความว่าเป็นแค่ปัญหาภายในบ้าน และไม่เข้าไปยุ่ง เสียงเล็กๆ ของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี จึงกลายเป็นเสียงที่ไม่มีใครฟัง สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดคือภาพของความปกติที่ห่อหุ้มความผิดปกติ บ้านอายาเซะยังคงมีผู้คนเข้าออกเหมือนบ้านธรรมดา มีวัยรุ่นหัวเราะ พูดคุย เล่นเกม และสูบบุหรี่ในห้องนั่งเล่น ขณะที่เพียงไม่กี่ก้าวห่างออกไป Junko กำลังนั่งอยู่ในห้องมืดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัว เส้นแบ่งระหว่างความจริงของเธอ กับความจริงของสังคมภายนอก ห่างกันเพียงผนังบางๆ เท่านั้น ในใจของ Junko ความสิ้นหวังคงกัดกินอย่างต่อเนื่อง เธอคงถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมไม่มีใครเห็น ทำไมไม่มีใครได้ยิน หรือแม้กระทั่งทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้เธอต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ ความทรมานได้มาจากการถูกทำร้ายเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากการรู้ว่าตนเองถูกลืมไปทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ สังคมญี่ปุ่นภายหลังคดีนี้ตั้งคำถามครั้งใหญ่
ทำไมระบบกฎหมาย เยาวชน ครอบครัว และชุมชน ถึงล้มเหลวพร้อมกันเช่นนี้ ทำไมความเงียบถึงฆ่าชีวิตหนึ่งได้ยาวนานกว่ามีดหรือกำปั้น คดีฟูรุตะจึงไม่ใช่เพียงโศกนาฏกรรมส่วนบุคคล แต่กลายเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นด้านมืดของสังคม ด้านที่เต็มไปด้วยความเฉยชาและความกลัว จนยอมปล่อยให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นตรงหน้า โดยไม่เอื้อมมือเข้าช่วย นี่คือช่วงเวลาที่ความสิ้นหวังของ Junko พุ่งถึงขีดสุด และยังคงดำเนินต่อไปโดยไร้แสงสว่างจากโลกภายนอก ในบ้านหลังหนึ่งที่เงียบงัน แต่เต็มไปด้วยเสียงโหยหวนที่ไม่มีใครได้ยิน คืนสุดท้ายและความตายอันสั่นสะเทือน หลังจากถูกกักขังยาวนานกว่า สี่สิบ วัน ชีวิตของ Junko Furuta เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดในคืนเดือนมกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สภาพร่างกายของเธอในตอนนั้น อ่อนแรงจนแทบไม่เหลือเค้าโครงของเด็กสาวสดใส ที่เคยยิ้มให้เพื่อนๆที่โรงเรียนอีกต่อไป บาดแผลสะสมจากการถูกทำร้าย ความหนาวเหน็บของฤดูหนาว และการขาดอาหารทำให้ร่างกายเธอแทบจะรับไม่ไหวแล้ว ทว่าความโหดร้ายยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น คืนสุดท้าย ความโกรธและความเบื่อหน่ายของผู้ก่อเหตุถูกระบายออกมาอย่างไร้ความปราณี รายงานภายหลังเผยว่า พวกเขาระบายความโกรธใส่เธอ ราวกับไม่เห็นว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไป ทุกการเคลื่อนไหว ทุกเสียงร้อง ทุกลมหายใจของเธอ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ก่อเหตุยิ่งทารุณมากขึ้น ความเงียบจากครอบครัวในบ้านและเพื่อนบ้านรอบๆ ยังคงเป็นกำแพงที่ทำให้เสียงร้องขอชีวิตของ Junko ไม่เคยถูกได้ยิน ในช่วงเวลาสุดท้าย Junko ทรุดลงด้วยความอ่อนแรง เธอแทบไม่สามารถลุกขึ้นยืนหรือขยับร่างกายได้ บันทึกบางส่วนบอกว่า เธอไม่อาจดื่มน้ำหรือรับอาหารอีกต่อไป ร่างกายที่เคยเปี่ยมด้วยชีวิตชีวา กลับเหลือเพียงเงาอันอิดโรย ความเจ็บปวดทางกายและทางใจ หลอมรวมเป็นความเงียบงันที่ค่อยๆ กลืนเธอเข้าสู่ห้วงสุดท้ายของชีวิต เช้าวันถัดมา Junko จากไปในสภาพที่สะท้อนถึงความโหดร้ายไร้ขอบเขตของมนุษย์ การตายของเธอไม่ใช่เพียงการสิ้นสุดชีวิตของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี แต่คือการเปิดโปงด้านมืดของสังคมญี่ปุ่น สังคมที่เพิกเฉยต่อเสียงร้องและความผิดปกติรอบตัว จนสุดท้ายต้องแลกด้วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์ เมื่อข่าวการเสียชีวิตของ Junko ปรากฏในเวลาต่อมา สังคมทั้งประเทศต่างช็อกและโกรธแค้น ความไร้ปราณีของผู้ก่อเหตุทำให้คดีนี้ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในอาชญากรรมที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เรื่องราวของเธอกลายเป็นบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นว่า ความเฉยเมยและความกลัวสามารถฆ่าชีวิตคนหนึ่งได้ พอๆกับอาชญากรที่ลงมือ คืนสุดท้ายของ Junko จึงไม่ใช่เพียงการสิ้นชีวิต แต่คือสัญลักษณ์ของเสียงที่ถูกกลบ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยถูกฟัง จนกระทั่งเธอไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว และเสียงเงียบนั้นยังคงก้องสะท้อนในสังคมญี่ปุ่นมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่ สิบ การค้นพบศพและการเปิดโปงคดี หลังจากคืนสุดท้ายอันแสนโหดร้ายในเดือนมกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ผู้ก่อเหตุทั้ง สี่ ตระหนักได้ว่า Junko Furuta ได้สิ้นชีวิตแล้ว พวกเขาได้ไม่เลือกเส้นทางสำนึกผิด หรือยอมรับความผิด แต่กลับรีบหาวิธีกำจัดหลักฐานเพื่อปกปิดสิ่งที่ตนเองทำลงไป บ้านอายาเซะที่เคยเป็นคุกแห่งความทรมาน จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามซ่อนอาชญากรรม อันโหดเหี้ยมที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น พวกเขานำร่างของ Junko ใส่ลงในถังน้ำมันเหล็กขนาดใหญ่ เทคอนกรีตปิดทับจนแข็งตัว จากนั้นจึงขนไปทิ้งไว้บริเวณพื้นที่ก่อสร้างในย่านโคโตะ กรุงโตเกียว ท่ามกลางเครื่องจักรและวัสดุก่อสร้าง ถังคอนกรีตนั้นดูไม่ต่างอะไรกับเศษวัสดุทั่วไป ที่คนงานใช้วางเกะกะ ไม่มีใครเอะใจว่าภายในบรรจุร่างของเด็กสาวผู้บริสุทธิ์ที่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อน การหายตัวไปของ Junko สร้างความกังวลให้กับครอบครัวอย่างมหาศาล แม้เธอจะเคยถูกบังคับให้โทรศัพท์กลับมาบ้าน เพื่อโกหกว่าปลอดภัย แต่เมื่อเวลาล่วงเลยไปหลายสัปดาห์ โดยไม่มีการติดต่อ ครอบครัวเริ่มไม่เชื่อ และแจ้งตำรวจให้ช่วยตามหา กระบวนการสืบสวนจึงเริ่มต้นขึ้น ทว่าตำรวจในช่วงแรกกลับยังไม่สามารถเชื่อมโยงกับความจริงที่เกิดขึ้นได้ จนกระทั่งมีเหตุการณ์พลิกผัน หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุถูกจับกุมในคดีอาญาอื่น และหลุดปากพูดถึงการฆ่าหญิงสาวที่ถูกซ่อนศพไว้ในถังคอนกรีต ข้อมูลนี้นำตำรวจยังพื้นที่ก่อสร้างในเขตโคโตะ เมื่อเจ้าหน้าที่พบถังน้ำมันต้องสงสัย และทำการเปิดออก สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือหลักฐานชัดเจนของอาชญากรรมที่สะเทือนใจที่สุด ร่างของ Junko Furuta ข่าวการค้นพบศพ แพร่กระจายไปทั่วญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว ความโกรธเกรี้ยว และความเศร้าโศกปกคลุมสังคม คดีนี้ได้รับการขนานนามว่า คดีหญิงสาวถูกฝังคอนกรีต Concrete Encased High School Girl Murder Case และถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุอาชญากรรมที่โหดร้ายเกินบรรยายที่สุด ไม่เพียงแต่เพราะความทรมานที่เหยื่อต้องเผชิญ แต่ยังเพราะความเฉยชาของผู้คนรอบข้าง และความไร้ความรับผิดชอบของผู้ก่อเหตุ การเปิดโปงคดีนี้ทำให้ญี่ปุ่นทั้งประเทศต้องหันกลับมาตั้งคำถามกับระบบยุติธรรม และกฎหมายเยาวชน ทำไมคนหนุ่มวัยเพียง สิบหกถึงสิบแปด ปี จึงสามารถทำอาชญากรรมโหดร้ายเช่นนี้ได้ และทำไมบทลงโทษที่ได้รับ จึงไม่สมกับความสูญเสียของครอบครัวผู้เคราะห์ร้าย เรื่องราวของ Junko จึงไม่ได้จบลงแค่การค้นพบศพ แต่กลายเป็นบาดแผลทางสังคมที่ถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน